คือครั้งแรกที่เป็นนะคะ อยู่ดีๆก็เหมือนแบบว่าเรานอนแล้วพลิกตัวเนาะบ้านมันก็จะหมุนเหมือนจะอ้วกลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือการรักษาผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรพยุงตัวเองคือแบบว่าจะไม่
พยายามไม่ก้ม
ใช่ไม่ก้มไม่หมุนไว
ค่ะ
บางทีเศร้าจนแบบคือแบบว่ามันทรมานอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะคือมันจะทรมานแล้วเราแบบใช้ชีวิตประจำวันลำบากเป็นแต่ละครั้งก็คือทรมาน ถ้าเป็นอีกครั้งนี่ไม่ไหวแน่ๆคราวนี้ก็เลย search เข้าไปหาก็เจอตัวนี้
ค่ะ
7 วันแรกพี่ทานเข้าไปนะพี่รู้เลย เวลาหมุนก็ไม่แวะไม่วิ่งพอเข้าอาทิตย์ที่2
เออ
14 วันนี่คือแล้วพี่สามารถก้มได้เวลาอาบน้ำก้มลงถูขาดูแล้วอ้าวก้มได้
ค่ะ เออดีเลย
พอผ่านไปเดือนพอยาหมดอะอาการพี่ดีขึ้นมากแล้วก็ไม่มีอาการนั้นเลยตอนนี้ถ้าเกิดใครมีอาการนี้นะคะ
ค่ะ
มันทรมานค่ะ ก็อยากให้เปิดใจ Balance Ucore เนาะเอาดีจริงอันนี้
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะและวันนี้นะคะชิวอยู่ที่พัทยาค่ะวันนี้นะคะนั่งอยู่กับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนค่ะใครที่มีอาการของโรคนี้นะคะหยุดฟังเลยค่ะเพราะว่าเคสนี้นะคะหนักจริงๆเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพี่ช่วยแนะนำตัวชื่ออายุหน่อยค่ะ
ชื่อนัชชาค่ะ อายุ51ปีนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้51แล้ว
ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
พี่ล้อมค่ะ
พี่ล้อม
ค่ะ
ค่ะพี่ล้อมค่ะก่อนที่เราจะมาเจอ Balance Ucore เล่าหน่อยว่าอาการบ้านหมุนของเราเนี่ยมันเป็นมานานเท่าไหร่แล้วบ้าง
คือครั้งแรกที่เป็นนะคะ อยู่ดีๆก็เหมือนแบบว่าเรานอนแล้วพลิกตัวเนาะบ้านมันก็จะหมุนเหมือนจะอ้วก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมุน แล้วก็ลุกไม่ได้
ตอนนั้นรู้ไหมคะว่าเนี่ยแหละ
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ไม่รู้ ค่ะ
แล้วคือการรักษาผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
มีการไปพบแพทย์ไหมคะ
แต่ ค่ะไปพบแพทย์กินยาแพทย์ตามนู้นแล้วก็เหมือนเวลามันช่วยเหมือนเราแบบดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยแต่ก็ยังไม่รู้ว่าโรคเป็นโรคอะไรนะเขาบอกเครียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปก็คือหายไปแล้วเราก็ลืมไปแล้วแหละ
อ่า ค่ะ อือหือ ค่ะ
พอพศ60เนี่ยเป็นอีก
อ่า
คือก็เหมือนเดิมลุกไม่ได้ลุกแล้วบ้านหมุน
ประมาณกี่วันคะที่พี่ล้อมบอกว่าลุกไม่ได้เลย
ประมาณ 2-3 วัน
อืม
แล้วต่อจากนั้นก็คืออยู่ในอาการที่เราจะไม่ก้มคือต้องพยุงตัวเองคือแบบว่าจะไม่
พยายามไม่ก้ม
ใช่ไม่ก้มไม่หมุนไวหลายๆอย่าง
มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างคะพี่ล้อม
อุ้ยส่งผลกระทบมาก
ค่ะ
บางทีเศร้าจนแบบคือแบบว่ามันทรมานอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะคือมันจะทรมานแล้วเราแบบใช้ชีวิตประจำวันลำบากคือเราจะหันบางทีเราลืมตัวอย่างเงี้ยหันแบบเขาเรียกแล้วก็หันกลับแบบไวๆแล้วมันก็จะแบบ
อืม มันจะมีอาการจะขึ้นมา
พลิกกลับอย่างนี้เลยคือมันก็แบบเป็นอะ
อืม
แล้วก็เป็นครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือมาที่พัทยานี่แหละกลับไปจะถึงที่บ้านแล้วก็เหมือนแบบ เฮ้ยยาหมอเราก็กินแล้วคือมันเป็นอะไรเนี่ยมันถึงแบบเป็นบ่อยๆเนี่ยครั้งที่3แล้วเป็นแต่ละครั้งก็คือทรมาน
ค่ะ อ่าฮะ
มาก
ค่ะ
แล้วก็เลย search เข้าไปใน Google
Google นะคะ
พิมพ์ว่าโรคบ้านหมุนแล้วอ่านไปเจอเนี่ย
ค่ะ พี่ล้อมบอกว่าไอ้ครั้งที่3เนี่ยที่วันนั้นใส่ ใส่ก้มใส่รองเท้าเหรอคะ
ใช่พอคือตัวตอนแรกก็รู้สึกวิงวิงเป็นแบบวิงเวียนเป็นอะไรเราก็ไม่คิดเอาสงสัยนอนน้อยพักผ่อนน้อยแล้วการเดินทางนั่งรถจากกรุงเทพมาพัทยามันก็
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
หลายชั่วโมงอยู่ก็คิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้นพอก้มใส่รองเท้าแล้วหัวพี่ทิ่มไปเลย
อ่าฮะ อืม
แล้วก็บอกว่าเพื่อนก็เลยว่าอาการสงสัยอาการนี้มันจะมาอีกแล้ว
อือหือ
จะทำยังไงดีก็เลยรีบก
ค่ะ
ลับไปที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็เราก็คิดไปแล้วว่าเราก็ว่าถ้าเป็นอีกครั้งนี้ไม่ไหวแน่ๆคือเราจะทำไงไปโรงพยาบาลก็กินยาก็บรรเทาคราวนี้ก็เลย search เข้าไปหาก็เจอตัวนี้
ค่ะปกตินะพี่ล้อมมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วป่ะคะหรือว่าไม่ได้เชื่อเลยเรื่องอาหารเสริม
เปิดใจนะ
ค่ะ
เปิดใจเรื่องอาหารเสริมอยู่อ่ะก็เป็นคนดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ประมาณนึง
แต่ว่าวันนั้นอ่ะคือมันถึงจุดที่จะต้องหาตัวช่วยแล้ว
ใช่มาใช่ ใช่ ที่บอกว่าพี่กินยาหมอคือมันไม่ได้คือมันไม่ตอบโจทย์อะคือมันแค่รักษาบรรเทาแล้วก็เหมือนการเวลามันช่วย
อ่าฮะ
เราต้องใช้ระยะเวลานานมากก็คือ2
ค่ะ
อาทิตย์นี่อาจจะใช้ชีวิตปกติได้แต่ว่า
ค่ะ
ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องแบบ ปกติเขาเรียกอะไรไม่ปกติอ่ะอาจจะ 70-80% อะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะนะคะ
มันก็ยาวนานไป
ทีนี้ช่วงที่มีอาการเนี่ยมีเคยจะต้องหยุดพักงานอะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ
พักค่ะครั้งล่าสุด2 อาทิตย์ถึงขั้นจะต้องลาออกเกรงใจเจ้านาย
อืมนะ
บอกเจ้านายบอกว่าเนี่ยอาการของพี่มันเป็นแบบนี้นะพี่หยุดงานแล้วพี่เกรงใจจังเลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าให้ไปพักไปคือหยุดเลยนะ14
ค่ะ
วันแล้วก็อีกอาทิตย์ที่3นี่คือไปวันเว้นวันพอไปแล้วมีอาการก็กลับไปแล้วมีอาการก็กลับ
ค่ะ เออ คือมันส่งผลกระทบต่อการทำงานของเราด้วย
มีผลกระทบมากๆ
นะคะทีนี้พอถึงจุดที่ไม่ไหวแล้วเรามาหาตัวช่วยคือเวลา search เข้าไปอ่ะเจอหลายแบรนด์ป่ะคะหรือว่าเจอ Balance Ucore เลย
เจอหลายแบรนด์
อ่าฮะ
แต่ว่าจะมา เจอตัวนี้คำที่ รู้สึกว่าคนนั้นเขาจะเป็นคนขอนแก่นมั้งคะ
ค่ะ
เด็กน้อยอายุประมาณอายุเท่าไหร่อ่ะ20เขาบอกว่าเขาเป็นแล้วก็ทรมานเราอ่านรีวิวเขานะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านรีวิวเขาอุ้ย
ค่ะ
ทำไมมันเหมือนน่ะเหมือนแล้วก็แบบเขาเล่าอาการทรมานใช่
อือหือ อาการมันตรงกับเรา
เขาเล่าอาการของเขาแล้วก็แบบเราอุ้ย ลองดีกว่า
โอเคแล้วครั้งแรกสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนคะ
น้องเขาแนะ กระปุกเดียวพี่สั่งกระปุกเดียวน้องเขาแนะนำ3แต่ว่าพี่บอกใช่
เพราะว่า ยังไม่มั่นใจตอนนี้ยังไม่มั่นใจนะคะ
ก็เป็นครั้งแรกของเรา
ค่ะครั้งแรกนะคะอาทิตย์แรกนะคะพี่ล้อมทานประมาณกี่เม็ดคะต่อวัน
เขาให้ทานวันละเม็ด
ประมาณกี่วันที่พี่ล้อมรู้สึกว่าเอ้ยฉันรู้สึก fresh ขึ้นร่างกายฉันมันดีขึ้น
7 วันแรกอ่ะพี่รู้เลย
7 วันแรก
ใช่7 วันแรกพี่ทานเข้าไปนะ <laughs> พี่เข้าไปอาบน้ำใช่ไหมอาบน้ำแล้วก็จะแบบว่า ไม่ให้ก้มหยิบนู่นนี่นั่นเวลาก้มต้องย่อตัวลงนั่งใช่ไหมย่อตัวลงนั่งแต่ครั้นี้พี่อ่ะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าพอรู้สึกอ่ะเวลาหมุนก็ไม่แวะไม่วิ่ง
เออนะคะ
7 วันแรกนะหมุนไม่วิ่งพอเข้าอาทิตย์ที่2
ค่ะ
14 วันนี่คือแล้วพี่สามารถก้มได้
จากปกติที่เราจะไม่กล้าแล้วก็ไม่
ไม่กล้า ก้มขยะลองดู
ค่ะ
ก็ก้มดูก็เวลาอาบน้ำก้มลงถูขาถูแล้วอ้าวก้มได้
ค่ะ เออดีเลย
พอผ่านไปเดือนพอยาหมดอ่ะ
ค่ะ
คืออาการพี่หายคือเท่าทุกวันนี้อ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือสามารถหันปกติ
จริงๆนี่กระปุกเดียวอ่ะ ปกติพี่ทำงานได้ทุกอย่างทำงานทำทุกอย่างกวาดบ้านถูบ้าน
นะคะแล้วตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
ถ้าพี่ทานแค่กระปุกเดียวจริงๆ
โอ้คือกระปุกตอนนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ทานอีกเลย
ไม่ได้ทานอีกเลยสาม
อ๋ อ
คือเนี่ยกระปุกหนึ่งพี่ทานหมดเสร็จแล้วน้องเขาก็ติดตามผลตลอดนะส่งอะไรให้พี่ดูตลอดพี่เลย
ค่ะ ค่ะ
คุณณชาเป็นยังไงบ้างคะพี่ณชาอาการดี
ค่ะ
บอกแต่อาการพี่ดีขึ้นมากแล้วก็ไม่มีอาการนั้นเลยที่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
จนเท่าทุกวันนี้ครบปีแล้ว
เนาะครบปีแล้วนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้พี่ล้อมาช่วยฝากเกี่ยวกับคนที่เขามีอาการบ้านหมุนและเขาทรมานมากกำลังหาทางออกกำลัง search หาเลยแล้วมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะอยากให้ช่วยฝากมาทานตัว Balance Ucore หน่อยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดใครมีอาการนี้นะคะมันทรมานค่ะก็อยากให้เปิดใจ Balance Ucore เนาะเอาดีจริงอันนี้คือทานด้วยตัวเองเนาะ
ค่ะ
เราทานด้วยตัวเองมีผลเกิดกับตัวเอง
ค่ะ
เห็นผลกับตัวเองก็คืออยากฝากค่ะฝาก Balance Ucore นะ
นะแล้วทานไปแค่กระปุกเดียวด้วยนะคะตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นมากเลยนะตั้งแต่7วันแรกนะคะที่พี่ล้อมบอกว่ารู้สึกแบบหันได้แล้วนะคะใครที่มีอาการนี้อยู่นะคะก็อยากจะฝาก
จริงๆค่ะ
Balance Ucore นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะพี่ล้อมค่ะเต็ม10คะแนนให้ Balance Ucore กี่คะแนนเนี่ย
10เลยค่ะเพราะว่าหายจากตัวนี้จริงๆ
นะคะแล้วเรื่องราคามันแพงมากไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ไม่แพงค่ะพอทานไปแล้วคือโอ้ย900คือแบบ โอ้ยเราไปหาหมอ2รอบ 3รอบนี่คือเกิน9แล้ว
จิบๆไปเลย ค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้าใครมาถามว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขามาให้พูดอวย Balance Ucore หรือเปล่าตอบว่ายังไงดี
อุ้ยไม่น่ามาแต่จริงๆอ่ะเพื่อนของเราใครที่สนิทเราเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโรคนี้มา3ครั้งแต่ละครั้งคือหนักมาก
นี่ก็เป็นคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ได้ทานตัว Balance Ucore นะคะเพื่อแก้ในโรคอาการบ้านหมุนนะคะจริงๆนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่ล้อมมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้ Balance Ucore ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance Ucore มามอบให้อีก3กระปุกค่ะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปนานๆสามารถทานได้ทุกวันนะคะไม่มีสารอันตรายนะคะเพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ
Balance Ucore มีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้าท่านไหนมาแชร์ให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พี่ล้อมนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ